สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีราคาพิเศษนะครับสำหรับเวฟ ร้อยสิบ ไอ นะฮะตัวล้อแม็กปี สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะครับสำหรับเดือนมีนา หกหก นะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ ราคาปรับลงนะครับ วันนี้ก็เลยมา รีวิวนะครับ แล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังมองหารถใช้งานนะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็มี ร้อยสิบ ตัวล้อแม็กมาแนะนำถ้าพร้อมแล้วลุย จุงกะสวัสดีเมลบองปโอนกรุบกรุบเคนียเด้อบาเดอร์สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ตอนนี้ราคาเวฟร้อยสิบนะฮะตัวล้อแม็กปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ราคาปรับลงนะครับก็เลยมารีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังมองหารถใช้งานนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าราคาตอนนี้เวฟร้อยสิบตัวล้อแม็กอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ รู้แน่นอนนะครับตัวนี้เป็น ตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ขายถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆก็สอบถามมาเยอะมากนะครับว่าเวฟร้อยสิบนี่ตัว สองพันยี่สิบสาม นี่จะออกมาตอนไหนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเลยนะครับที่ขายในปัจจุบันก็จะเป็นตัวนี้นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม นี่ฮะล้อแม็กของเขาก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านสีดำด้านนะตัวนี้ขนาดยางหน้านะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ยางนอกใช้ของ V-Rubber นะฮะกระบอกโช้คสีดำล้อแม็กสีดำนะฮะตัวนี้ข้างหน้าในโทนสีดำนะครับ ส่วนเนื้อสีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็สีเทาตรงนี้นะฮะจดทะเบียนก็จะเป็นสีน้ำเงินเทานะครับข้างหน้าดิสฮะส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็นระบบดำนะครับนี่ฮะก็จะเป็นดัมเบรกฮะล้อแม็กก็ลายห้าก้านเหมือนกันนะฮะตัวนี้ยางใหญ่มากนะครับขนาดยางนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ส่วนยางก็เป็นระบบของยางในอยู่นะครับแล้วก็ยางนอกก็ใช้ของ V-Rubber นะครับก็มีบางรุ่นนะฮะก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ Honda เขาใส่มานะครับบางคันก็เป็นของ V-Rubber นะครับส่วนล้อซี่ลวดเหมือนกันนะครับล้อซี่ลวดบางคันก็เป็นของ V-Rubber บางคันก็เป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับ ฝาครอบท่อก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ไฟท้ายนะฮะตัวนี้รถผลิตวันที่ สิบห้า มีนานะครับผมนะฮะนี่ฮะ แล้วก็รถมาถึงนะฮะวันนี้วันที่ สิบเก้า นะครับก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเนี่ยฮะก็คือคันนี้นะฮะ ก็รถผลิตปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะจดทะเบียนก็ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นลายปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ขายจนถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นลายนี้นะครับที่เป็นลายใหม่นะครับไม่มีใหม่กว่านี้แล้วนะครับเพราะว่า Honda ยังไม่มีข่าวที่จะทำเป็นตัวใหม่มาเลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับถ้าหารถใช้งานที่ทนแรงประหยัดนะแนะนำนี่แบบนี้เลยนะครับขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับตัวนี้ก็จะมีนะฮะการบำรุงรักษาของยางแล้วก็การบำรุงรักษาของโซ่นะครับเพื่อนๆพี่ๆก็สามารถ ศึกษานะฮะดูได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ โซ่นะครับเราต้องปรับตั้งแล้วก็หยอดน้ำมัน เรื่อยๆนะครับ จะทำให้การทำงานนะฮะของโซ่สเตอร์ของเรายาวขึ้นนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะครับเป็นระบบเกียร์นะครับผมนะฮะก็จะมีเกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่นะครับเวลารถจอดนิ่งนะฮะจากเกียร์สี่ก็เหยียบไปข้างหน้าก็เปลี่ยนเกียร์ว่างได้นะครับเครื่องก็เครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะครับหนึ่งลูกสูบสองวาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ลูกเล็กนะฮะแต่ชักยาวนะครับเพราะว่าเน้นประหยัดน้ำมันนะถังน้ำมันนี่ก็จุน้ำมันได้ห้าลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้าแล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันนะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับเนี่ยเติมลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดสาม นี่สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ในส่วนของราคานะครับอันนี้เป็นราคาที่ติดอยู่กับรถนะครับ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับแต่ว่าทางร้านเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะฮะก็ มีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับก็รวมโอนนะรวมพร้อมทะเบียนพรบก็อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ ตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันทั้งคันนะฮะสามปีหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันในห้าปีนะหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะอันนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนะครับ เราต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางที่เขากำหนดนะฮะก็คือครั้งแรก หนึ่งพัน นะฮะพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ ตัวนี้ไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบอนาล็อกนะฮะหรือว่าไมค์แบบเข็มนะฮะเกจน้ำมันก็อยู่ข้างล่างนะครับส่วนกิโลก็จะเป็นแบบเข็มนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัว สตาร์ทมือนะฮะส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะครับสายคันเร่งก็แบบสองสายนะครับป้องกัน ไม่ให้สายคันเร่งมันค้างได้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะมีไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะตัวนี้รถเพิ่งมานะครับยังไม่ได้ใส่กระจกเลยนะครับก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆก่อนนะครับอันนี้ก็ราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์นะฮะหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับอันนี้ก็เป็นไลน์ของผมเองนะครับทั้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรก็ตัวเดียวกันนะครับสำหรับ เวฟร้อยสิบตัวล้อแม็กตัวท็อปนะฮะปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะฮะตัวนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนนะฮะราคาปรับลงนะฮะ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับจ่าย สี่หมื่นเจ็ดพัน นี่มีทอนร้อยหนึ่งนะครับ เนี่ยสวยนะครับสีนี้เป็นสีที่ขายดีมากนะครับ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่สามสีนะครับสำหรับตัวล้อแม็กก็จะมีสีน้ำเงินเทานะฮะแดงเทาแล้วก็สีดำเทานะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับว่าชอบสีไหนนะครับถ้าเน้นแบบใช้งานนะครับขับเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะผมว่าตัวนี้น่าใช้มากนะครับหรือว่าจะออกให้ลูกให้หลานนะไปโรงเรียนนะตอนนี้ก็ช่วงปิดเทอมแล้วนะฮะมองหารถใช้งานสักคันนะแต่ว่าไม่รู้จะเอารุ่นไหนก็มีหนึ่งร้อยสิบนะฮะมาแนะนำนะราคาเงินสดรวมจดทะเบียนก็อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ จ่าย สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นี่ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวใหม่ที่มีการแก้ไขแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะไม่มีดังนะครับ เครื่องเงียบนะใช้ดีมากนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆพี่ๆนะฮะเข้ามาตรวจเช็คก็ลองสอบถามเพื่อนๆพี่ๆดูก็บอกว่าใช้ดีมากนะครับ เครื่องเงียบแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เพราะว่า Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีอยู่แล้วนะครับ รับประกันระบบหัวฉีดให้ ห้า ปีนะฮะถ้ามีปัญหาเขาก็เคลมให้ฟรีอยู่แล้ว โดยไม่ต้องเสียตังค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิป หรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าอยากให้ผมอัปเดตราคารุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่ามี Honda ตัวใหม่สีใหม่เปิดตัวนะฮะผมก็จะลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ